พูลวิลล่าสร้างใหม่สุดสวยอยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสาม ตารางวานะครับ อยู่ในตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เข้าจากถนนหลักสาริกานางรองเพียง หกร้อย เมตรเท่านั้น ใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกสาริกา น้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกนางรอง และเขื่อนขุนด่านปราการชล อยู่ในรัศมี สิบถึงสิบสาม กิโลเมตร บ้านเลขที่ หนึ่งแปดเจ็ด บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสาม ตารางวา ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สองร้อย ตารางเมตรด้วยกันแบ่งเป็น สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้อง Living Room และก็ในส่วนของห้อง Family Room แยกออกมาต่างหากนะครับ และจะมีห้องครัวที่แยกออกมาจากตัวบ้านอยู่บริเวณโซนด้านหลังบ้าน แล้วก็จะมีในส่วนของห้องเมดพลาซ่าอีกด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตัวบ้านเนี่ยมีมากถึง สาม ห้องนอนนะครับ แล้วก็อยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก วัสดุอุปกรณ์ภายในบ้านครับใช้ของ เอส ซี จี อย่างดีเลยนะครับ เหมาะมากๆครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านสไตล์พูลวิลล่านะครับ หลังนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็เป็นบ้านใหม่ด้วยนะครับ พร้อมอยู่แถมเฟอร์แถม built-in ไปครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในตัวบ้านกันครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน
ครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับเบนซ์จะพามาชมบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านพูลวิลล่าสุดสวยครับเป็นบ้านสร้างใหม่พร้อมอยู่ครับแล้วก็เห็นวิวทิวเขาจากบริเวณหน้าบ้านของเราด้วยนะตอนนี้เบนซ์อยู่ในตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับบนเนื้อที่หนึ่งร้อยสามตารางวาตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยมากเกือบเกือบสองร้อยตารางเมตรเลยครับเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะครับผม วิวทิวเขาด้านหน้าแปลงที่ดินของเราครับเลยขึ้นไปก็จะเป็นในส่วนของน้ำตกสาริกานะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับน้ำตกนางรองน้ำตกวังตะไคร้ครับ แปลงที่ดินของเราครับนี่บริเวณโซนด้านหน้านะฮะติดถนนสาธารณะนะครับแล้วก็ถนนในโครงการติดถนนสองด้านนะครับ ตัวบ้านของเรารั้วรอบขอบชิดครับเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับเป็นบ้านพักตากอากาศพูลวิลล่านะครับสุดสวยเป็นบ้านสร้างใหม่เลยนะครับ สระว่ายน้ำนะครับนี่อยู่ตรงกลางนะฮะ แบบนี้เลยนะครับสระว่ายน้ำนะครับเป็นระบบเกลือนะครับ มีขนาดสามคูณสี่เมตรครับมีความลึกนะฮะอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับเป็นบ้านสร้างใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะครับสามห้องนอนสี่ห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับแล้วก็ห้องนั่งเล่นเนี่ยแบ่งเป็นสองห้องด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบด้านนอกก่อน นะครับจากบริเวณ ในตัวแปลงที่ของเราในบ้านของเรานะครับนี่ มีเพื่อนบ้านนะครับซ้ายขวา แล้วก็ได้วิวได้บรรยากาศนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็นี่ครับบริเวณที่จอดรถนะครับในร่ม จอดรถยนต์ได้ประมาณ ห้าถึงหก คันเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับห้องแรกก่อนเลยนะครับ เป็นห้องสันทนาการครับ living room นะครับห้องรวมนะครับตรงนี้ เฟอร์ built-in นะครับแถมให้นะครับแต่ว่าชุดเครื่องเสียงตรงนี้นะครับไม่ได้แถมให้นะแต่ว่าแถมทีวีให้นะครับกรอบรูปตรงนี้ไม่ได้แถมให้นะครับผมนี่ มีโคมไฟ chandelier ด้านบนครับสวยๆนะครับ เป็นกึ่งสไตล์นอร์ดิกผสมผสานนะครับผมกับสไตล์โมเดิร์นนะครับที่ใช้ กระจกนะครับสวยๆบานใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของ ส่วนกลางตรงนี้ครับเป็นก็จะเป็นในส่วนของอีกหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับอ่าแล้วก็เป็นเสมือนส่วนกลางครับแล้วก็มีสองห้องนอนนะครับ สระว่ายน้ำจะอยู่บริเวณด้านหน้า แบบนี้นะครับ สระว่ายน้ำมีขนาดสามคูณสี่เมตรนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom นะครับแต่ก่อนอื่นก็เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับบริเวณด้านหน้า บ้านของเรากันอีกทีนึงนะครับนี่เห็นวิวทิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับน้ำตกสาริกานะฮะอยู่ฝั่งด้านหลังเขาด้านข้างตรงนี้นี่เองครับบริเวณ area ด้านหน้านะครับยังเหลือพื้นที่นะครับสำหรับห้อง Master Bedroom ตรงนี้เนี่ยริมระเบียงเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับภายในครับเฟอร์ built-in ตรงนี้แถมให้นะครับ ชุดตรงนี้ก็แถมให้เช่นเดียวกันนะครับได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับเหมาะมากครับสำหรับท่านใดครับที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศสไตล์พูลวิลล่า หลังนี้เนี่ยสวยๆเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องน้ำกันนะครับสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะครับมีติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกสองห้องนอนนะครับที่อยู่บริเวณด้านข้างนะครับ นี่ห้องนอนถัดมาครับ มีขนาดพอๆกันนะครับ แล้วก็มีกระจกนะครับบริเวณด้านนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ สามารถเปิดไปนะครับเชื่อมนะฮะกับบริเวณส่วนห้องครัวที่อยู่ด้านหลังเดี๋ยวพาไปชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งสองบานเนี่ยนะครับ เปิดเชื่อมส่งอาหารอะไรหยิบของอะไรบริเวณโซนด้านหลังเนี่ยที่เป็นห้องเก็บของและห้องครัวได้นะครับ ทั้งสองห้องตรงนี้ทั้งสองบานตรงนี้นะครับ สุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำครับ ก็พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ มีแยกโซนแห้งโซนเปียกนะฮะแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยติดให้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่สามกันนะครับ นี่ครับออกมาก็จะพบกับ บริเวณสระว่ายน้ำนะครับ ส่วนกลางแล้วก็ห้องสันทนาการนะครับ ห้องรับแขกนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันทั้งสองโซนนะครับ เห็นวิวทิวเขาด้วยนี่นะครับ เครื่องเสียงไม่ได้แถมให้นะครับ แต่ว่าแถมตู้เย็นให้นะครับ ตู้เย็นแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นโซฟาโต๊ะตู้เตียงนะครับ อีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ที่มีขนาดพื้นที่ใช้สอยพอๆกับในส่วนของห้อง master bedroom ที่อยู่บริเวณด้านหน้าครับ ก็นี่ครับแถมเฟอร์แถม built-in ครับ มีติดแอร์ให้นะครับผ้าม่านนะครับ เตียงนะครับก็แถมให้เช่นเดียวกันครับผมนะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของห้องน้ำกันครับ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะครับ ตรงนี้มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับแบบนี้เลย พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านครับ มีรวมๆแล้วเนี่ยเกือบ สองร้อย ตารางเมตรเลยนะครับ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสาม ตารางวานะครับ ออกมาก็จะพบกับห้องรับรองนะครับ ห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยนะครับ บริเวณด้านหน้าบ้านของเรานะครับ จะหันหน้ามาทางทิศตะวันออกครับ ตัวครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ทางด้านซ้ายมือเราจะเป็นในส่วนของทิศเหนือนะครับ ตัวบ้านหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ได้เห็นวิวทิวเขาแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พื้นที่บริเวณโดยรอบครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับ สระว่ายน้ำนะครับ เป็นระบบเกลือนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องครัวแล้วก็โซนด้านหลังบ้านกันครับ บริเวณห้องครัวนะครับจะอยู่โซนด้านหลังเลยนะครับ ตรงนี้เข้ามาก็ นี่ครับด้านข้างก็จะมีขอบด้านข้างเนี่ยคิ้วนะฮะบ้านตรงนี้ตกแต่งอย่างสวยงามครับ มีที่นั่งเล่น นะตรงนี้ด้วยนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ มีสวนหย่อมขนาดย่อมนะครับ นี่ครับมีพื้นที่ซักล้าง นะฮะบริเวณด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็นี่ในส่วนของห้องครัวนะครับ ห้องครัวตรงนี้นะครับ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานมีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องครัวมีห้องน้ำภายในตัวด้วยนะครับ อุปกรณ์ครับครบครันนะครับ ตู้เย็น นะครับแถมให้นะครับ ก็มีหนึ่งห้องเก็บของครับ สามารถทำเป็นห้องแม่บ้านได้นะครับเมดพลาซ่าได้นะครับ ตรงนี้ ลึกเข้าไปสุดก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็สามารถแยกได้นะครับ ระหว่าง เอ่อเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของเมดนะครับ ผมตรงนี้ แล้วอย่างที่ได้เรียนแจ้งกระจกสองบานนี้นะครับ ที่เชื่อมกับห้องนอนเล็กเนี่ย ตรงนี้สามารถหยิบยื่นของนะฮะผ่านกระจกตรงนี้ได้นะครับ จากด้านในบ้านนะครับ นี่ครับ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ ครัวหนักทำงานนะ ปรุงอาหารตรงนี้สบายๆเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ เห็นวิวทิวเขานะครับ แทบจะ ล้อมรอบเลยนะฮะ อยู่ในตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ สวยต้องขอฝากพูลวิลล่าสวยๆหลังนี้ไว้ด้วยนะครับ เข้าจากถนนหลักสาริกานางรองเพียง หกร้อย เมตรเท่านั้นครับ แล้วก็ใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นน้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้ แล้วก็เขื่อนขุนด่านปราการชลครับ อยู่ในรัศมี หกถึงสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวมากๆครับ ที่ดินของเราเนี่ยพร้อมสิ่งปลูกสร้างครับ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสาม ตารางวา อยู่ในตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกครับ ตัวบ้านนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยเกือบเกือบสองร้อย ตารางเมตรเลยนะฮะ อย่างที่ได้เรียนแจ้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดจะใส่ใน description ไว้ให้นะครับ ตัวบ้านแบ่งเป็น สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะฮะ แล้วก็มีห้องคาราโอเกะ ห้องสถานการณ์ หนึ่ง ห้องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโซนบริเวณถัดจากสระว่ายน้ำเนี่ยก็เป็นเหมือนห้องรับรองอีกหนึ่งห้องด้วยกันครับ แล้วก็มีห้องครัวแยกนะครับ อยู่บริเวณโซนด้านหลังของตัวบ้านครับ รั้วรอบขอบชิดครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ มีความกว้างนะติดถนนเนี่ยประมาณ สิบหก เมตรนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะลึกเข้ามาเนี่ยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมตร โดยประมาณครับ นะรั้วรอบขอบชิดครับ นี่เหมาะมากครับสำหรับท่านใดครับที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศครับที่มีสระว่ายน้ำนะหลังนี้เนี่ยนำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะเพราะบ้านเนี่ยคุณภาพเป็นอย่างดีนะก็บ้านสร้างใหม่ด้วยครับตัวบ้านมีอายุเพียงแค่ประมาณหนึ่งปีเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับวันนี้เบนและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนฝากบ้านสวยๆหลังนี้ไว้ด้วยนะครับอยู่ใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ในส่วนของตัวเมืองจังหวัดนครนายกด้วยนะครับนี่ได้เห็นวิวเขาบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเราแบบนี้เลยวันนี้ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ